สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ tor ka toey in Aus จ้า ช่องแม่บ้านกะเทยไทยในออสเตรเลียนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาเป็นนักสืบกันนะคะ ดิฉันจะพาทุกคนมา search หาข้อมูลของผู้ชายโดยใช้รูปภาพค่ะ จุดประสงค์ก็คือ เราจะได้ทราบว่าข้อมูลกับชื่อที่เขาให้เรามันถูกต้องหรือเปล่า เป็นการจับสแกมเมอร์นั่นเองนะคะ โดยที่เรานำรูปภาพนะคะ ไม่ว่ารูปภาพนี้เราจะได้มาจากไหนเขาส่งมาให้นู่นนี่นั่นนะคะ เราจะนำรูปภาพนี้นะคะ มาค้นหาข้อมูลของเขานะคะ ใน Google Image นะคะ เราไปดูกันนะคะว่าวิธีการทำทำอย่างไรค่ะ วันนี้นะคะสแกมเมอร์จะนำรูปของผู้ชายหล่อๆ รูปที่มีโปรไฟล์ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นนายทหารของอเมริกันนะคะ เราไม่ทราบว่ารูปพวกนี้เนี่ย นะคะ กับชื่อที่ของเขาเนี่ยมันตรงกันหรือไม่นะคะ แล้วเราอยากจะทราบว่ารูปพวกนี้ใช่เขาหรือไม่นะคะ เรา ก็สามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะ เข้ามาใน Google นะคะ เข้ามาใน Google นะคะ พิมพ์คำว่า images นะคะ image เติม s นะคะ แปลว่ารูปภาพนั่นเองนะคะ dot google dot com นะคะ images dot google dot com นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็นรูป Google เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เป็น Google แต่เป็น Google Image นะคะ จากนั้นนะคะ ให้มาที่จุดไข่ปลาขวามือบนสุด สาม จุดนะคะ กดเข้ามาเลยนะคะ ให้เลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป เข้ามาเลยนะคะ เราก็จะเห็นรูปกล้องถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ รูปกล้องถ่ายรูปอยู่ตรงนี้จ้า กดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ เป็นภาษาไทยนะคะ จากนั้นเรากดไข่ปลาใหม่นะคะ เราจะมาเปลี่ยนเป็นภาษานะคะ แปลภาษานะคะ แปลภาษานะคะ มามุมล่างสุดนะคะ จะมี Google Dict นะคะ เราเพิ่มเป็นภาษาไทยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ อันแรกนะคะ วาง ยู อาร์ แอล รูปภาพนะคะ ถ้าคุณมีลิงก์ คุณคัดลอกลิงก์มาวางแล้วค้นหาภาพได้เลยค่ะ อันที่สองนะคะ อัปโหลดรูปภาพ เรากดอัปโหลดรูปภาพเลยจ้า เลือกไฟล์นะคะ เลือกรูปเลยค่ะ เอาใครดี นะคะ เอานี้ดีกว่า เขาเป็นใคร เห็นไหมคะ ออกมาแล้วข้อมูลเยอะมากนะคะ แต่เป็นภาษาอังกฤษมันจะชอบกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเราต้องไปแปลภาษาใหม่ที่เดิม เข้าไปจุดไข่ปลานะคะ หาแปลภาษาค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ มาข้างล่างค่ะ Google Dict ข้างล่างเป็นเป็นภาษาไทยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยให้เราแล้วนะ นะคะ เขาเป็นใครนะคะ เขาเป็นนักร้องระดับโลกนั่นเอง จัสติน บีเบอร์ค่ะ นะคะ มีข้อมูลนะคะ หลายที่มากเลยค่ะ ฮันนี่
What? Oh, sorry.
นี่นะคะ มันก็จะบอกข้อมูลหมดเลยนะคะ ว่าทำอะไรมามั่ง อันนี้ก็เป็น จัสติน บีเบอร์ นักร้องระดับโลกเลยนะคะ เขาถ่ายนิตยสาร จี คิว นะคะ เขาถ่ายอะไรมั่งเนี่ย ปกนิตยสาร จี คิว ถอดรหัสบุคคลสำคัญ จัสติน บีเบอร์ หลายๆคนของเขา นี่คือ นี่คือข้อมูลของเขานะคะ แต่มันจะไม่มีหมดทุกคนนะคะ เอ่อ เราก็เอามาเสิร์ชดูนะคะว่าผู้ชายที่ติดต่อมาหาคุณนะมีข้อมูลอะไรไหมนะคะ บางครั้งก็เจอว่าเขาเล่นเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์หาคู่นี้ บางครั้งเราก็เจอด้วยนะ เอาจริงๆนะคะ ดิฉันก็มีตัวอย่างมาให้ดูแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ การเล่นใช้วิจารณนะคะ กรุณาใช้วิจารณญาณก่อนไปดิฉันขอฝากไว้ด้วยนะคะว่ากรุณาใช้วิจารณญาณในการเล่นนะคะ ให้ใจเขาก็ไม่ต้องไปให้ใจเขาหมดนะคะ เผื่อเขาหลอกเรามาเราจะเจ็บเจ็บช้ำนะคะ จริงๆนะคะ และอยากให้ทุกคนระวังตัวไม่ว่าคนนั้นจะเป็นสแกมเมอร์หรือว่าเขาจะไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ เราน่ะไม่รู้จักเขาก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้ามีอะไรมาฝากนั้นนะคะ กรุณาติดตามรับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่กด Subscribe กดไลค์ขอให้รวยๆและรวยๆนะคะ ใครที่ยังไม่กดก็ขอความกรุณากดช่วยหน่อยนะคะ นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Have a nice day ค่ะ Happy Happy ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคน lucky ค่ะ